ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยสำหรับน้องนาริตะบุ้ยลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น เชื้อไม่ทิ้งแถวลูกแม่แพรวพราวแสงทอง และผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พี่น้องครับผม งานนี้เปิดมินิคอนเสิร์ตเองแบบว่าร้องเพลงขยี้ใจ FC มีน้องโตเกียวคอยเป็นกำลังใจปรบมือให้กับพี่สาวอยู่บุ้ยพี่น้องครับผมเรื่องราวนี่น่ารักแห้งและที่สำคัญ น้องนาริตะร้องเพราะไหมร้องเพลงอะไรบ้างปะจิระเล่นจิระเล่ามาสิเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลานนุ่งเจียระนะครับ พี่น้องครับว่าถึงข่าวข้าวของพ่อของแม่มาดูแล้วมาบ่อยแล้วนะฮะเพราะว่าสิเป็นทั้งแพรวพราวแสงทองแล้วก็ บิ๊กนะฮะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เมื่อนี้เขาบอกถึงลูกกันแล้วกันพี่น้องครับผมนั่นก็คือน้องนาริตะนะฮะน้องนาริตะนี่คือลูกสาวของคุณแม่แพรวพราวและผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พี่น้องครับผม ซึ่งจริงๆเรื่องราวนี่นะฮะ คุณป้าเพิ่น ป้าแจ๋วนี่เอามาเว่าสักพักหนึงแล้วล่ะพี่น้องครับผมนุ่งจิรักเห็นเรื่องราวนี่สักพักหนึงแล้วล่ะกะเอ๊ะเราดีบ่เราดีเว้าดีบ่เว้าดีเนาะสุดท้ายพี่น้องครับผมอดบ่ได้เห็นความน่ารักและเอากลับมาเว้าดีกว่าเพราะว่าอย่างมุเจ้าเดี๋ยวเมืองว่าบุ้ย ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆนะเนี่ยแววศิลปินมาแล้วแววของการเป็นนักร้องมาแล้วพี่น้องครับผมเชื้อไม่ทิ้งแถวคือแพรวพราวแสงทองคือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับพี่น้องครับสำหรับน้องนาริตานะฮะเบ้ยร้องหลายเพลงเลยห้อยใจบังไฟแสนการร้องพี่น้องครับผมชีวิตเมียซาวเดะ <laughs> มีไม้หน่อยๆมีลำโพงประจำตัวและมีน้องโตเกียวคอยเป็นกำลังใจให้เอื้อยอยู่บรรยากาศเป็นแบบไหนพี่น้องครับผม ไปฟังเสียงร้องของน้องนาริตากันสิมวนสิเพราะหรือว่าสิน่ารักแค่ใดไปเมืองกันพี่น้องครับ
จังไหม มาได้ทุกวัน
ตบมือตบมือตบมือ
ไม่แย่มันนั่งข้างกัน เอา เบอร์เบอร์ต้องการจะใจ เอาหน้ามันมามันนะ ที่เอามาได้มาใจ มาได้ ตกเป็นไอ ว่า อายเด้อ
เงิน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 
หักหน้า ที่เคย
ป้อนเงินป้อนเงินหมอลำก่อน
เดี๋ยว ให้จบก่อน
ค่ะค่ะ
ใจเด้อปะดา กับหมอกคนบอกใจ แท้เธอจริง
เอาป้อนใส่บัดป้อนป้อน
บ่แม่นบ่ฮักบ่มา หมอลำเมียเมียเด้อ อายกาไปสายเด้อ เดียวกัน
ป้อนใส่ป้อนใส่
ได้ คือ ดูสองมือดู
เอาตบ
ปรบมือลูกปรบมือลุง
ค่ะค่ะ
ขอเพลงอะไรนะ
เงินค่ะเงินเงินเงิน
ขอบ
เอาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
ขอเพลงเมียเช่าหน่อยค่ะ
เมียเช่า
โอเคค่ะ ขอเพลงเมียเช่าค่ะ
โตเกียวขอเพลงห้อยใจ
ลำโพงเอาวางไว้ตรงนั้นก็ได้ลูก วางไว้พื้นก็ได้
เดี๋ยวหนูถืออยู่
เออ
เห็นบ้างไปเป็นแต่ตาตาตา ไป แต่หัวใจเดี๋ยวเราไปไม่ไปแต่ลง
โตเกียวมาก
ดีป่าจากบ้าน เราเลยไปจากก็ใจเลยนะลมมามามาตกละละเรื่องมาก็ ตาย
ป้อนป้อนโตเกียวป้อนใจ
อีลุงอีลุงอีลุงตบมือหนู
เอาตบมือตบมือ
ขอเพลงเมียเช่าค่ะเมียเช่า คือดังดีแล้วพวกนี้หน่อยไหม
ลูกไก่กันห้อง
ปิดตรงไหนอ่ะ
พี่สนุกลูก
พักเมื่อยกันลูก
พักเหนื่อยก่อน
ฮัลโหล
เอาสวัสดี FC ก่อน
ฮัลโหล
ลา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  FC ก่อน
มัน จะมาแต่งหน้า
โอเคค่ะ
แต่งหน้าก่อนได้ค่อยไป
ค่ะบ๊ายบายก่อน
นี่พี่เราแต่งหน้าจะคนจะหาว่า
ลุง
มีนะขาวป้าก็นะขาวแท้ก็บอกแบบเนี้ย
อืม
แต่แค่ใส่เลยสักขาวเป็นไงคะแล้วมันก็แดดนะคะก็ใส่นี้นะคะ ห่วย
สั่งซื้อที่ไหนคะ
สั่งซื้อที่ตรงกดตะกร้าเลยค่ะ
หรอ เยอะไหมคะ
เยอะมากค่ะมีคนเยอะด้วย
โอเค
มีคนคอมเมนต์
มีคนคอมเมนต์เยอะด้วยเหรอ
คอมเมนต์เลย
ทาแล้วสวยเหมือนนิตาเลยเหรอ
คอมเมนต์ ทาแล้วสวย
สวยเหมือนใครคะ
สวยว้าย
สวยเหมือน
อู้ตายแล้ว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  กดไลค์รัวๆกดหัวใจให้เลยนะครับเบ้ยเห็นความน่ารักเนาะแก่นแก้วเหมือนแพรวพราวแสงทอง คือกันครับพี่น้องจะว่าคือไผ่ขอว่าเหมือนแพรวพราวหลายกว่าพยาบาลฟินแลนด์แต่ว่าเอาง่ายๆพี่น้องครับผม คือความน่ารักคือกันทั้งสองคนเลยนะฮะแต่ว่าเห็นบอเห็นน้องโตเกียวว่าพี่น้องครับเบ้ยเดี๋ยวสักพักนึงข่อยว่าน้องโตเกียวต้องออกมาจับไมค์ร้องเพลงคือเอื่อยคือกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่ละพี่น้องครับผมลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น เสื้อบ่ทิ้งแถวอีหลีนะฮะมีแววเป็นนักร้องมีแววเป็นศิลปินคือจังพอคือจังแม่ตัว เอาว่ากันพี่น้องครับเมื่อนี้นุ่มจิระเอามุมน่ารักของน้องนาริตะมาให้ผู้เจ้าได้ชมกันผู้เจ้าได้เบิ่งกันคลายเครียดหลักกับผ่อนคลายเนาะฮาลาผัวแล้วก็บอกว่าโอ้ยบอกแต่ข่าวพอข่าวแม่เขาด่าหมอกด่ามาอยู่เรื่อยๆมุมน่ารักของลูกเพิ่นกับมี่เช่นเดียวกันอัปเดตสู่กันฟังพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยนี่คือจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลาหนุ่มจิระจิละเล่นจิละเล่ามา สีวอลสู่ฟังอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์พร้อมกับแสดงความเห็นเขามาและกดติดตามช่องจิระเล่นด้วยนะครับไปก่อนดีกว่าสวัสดีจ้ะ